Play Store ว้าว
ไม่แฟนต้าไอซี่เลมอนไลม์เลมอนมะนาวดีกว่ามโน
ครับผมกลับเข้าสู่รายการ
ครับผม
Play Store ที่นี่มีแต่เล่นนะครับ ช่วงนี้ส่งโดยใหม่ไอซี่เลมอนไลม์เลมอนมะนาวดีกว่ามโนครับ
ถูกต้องครับ รสชาติซ่าๆแบบนี้ครับ หาซื้อได้กับรสชาติใหม่ของแฟนตาด้วยนะครับ แล้วก็แน่นอนครับ วันนี้เรายังอยู่กับ สาม หนุ่มกามิกาเซ่ครับ ความสนุกในวันนี้บทลงโทษในวันนี้ต้องถามความรู้สึกของเขาหน่อยดีกว่า
ปีเตอร์ก่อนปีเตอร์ก่อน
เรื่อง ผมว่าเนี่ยเอาคนนี้ก่อนเลย ความรู้สึกยัง
อามิน
สดสดร้อนๆเลยเนี่ย
ค้างๆอยู่ สดๆร้อนๆมิสมินเป็นไงบ้างครับกับการมาเยือนรายการเราวันนี้
ไม่ปากสั่นนะ
หนาวพี่หนาว
หนาวหนาว
คือในความเป็นจริงแล้วก็เหมือนมาครับไม่ได้กลัวอะไรมาก แต่ว่า
อ๋อเยี่ยมเลย
พี่เขา brief มาว่าแบบให้พี่ไม่เอาผมขอโทษผมร้อน
ให้
อะไรผมคุยกับทีมงานเฉย
เออเออ
ไม่ได้กลัวแค่แบบ
เออไงไม่ได้กลัวชิวๆอืม
ชิวๆแบบพี่เขาบีบมาให้แกล้งกลัวอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆใช่ป่ะคือคือไม่กลัวจริงๆใช่ป่ะ
อืม
ที่ไม่กลัวครับผม
เอาเอาอีกเอาอีกทำให้ดู
เออเอออย่าอย่าเพราะว่าพี่โด่งดูจากท่าทางที่เขาปล่อยออกมาเนี่ยคือกลัวมากเลยอ่ะเออจับไม่ได้เลยดูดิครับน้องมาร์คล่ะเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
ผมล้อเล่นผมล้อเล่น
ครับก็
มาร์คมาร์ค
อะไรนะ
มาร์คจะพูดว่ามาร์คเฉยๆไม่ได้นะเมื่อกี้มาร์คกรี๊ดยิ่งกว่าผู้หญิงอะ
มาร์คมาร์คมาร์คลั่นคนแรกเลยครับเป็นยังไงความรู้สึกวันนี้
เออ
ก็ไม่รู้ว่ารายการอะไรครับที่เขาให้ทำอย่างนี้บ้าง <laughs> จะไม่น่าจะ จริงๆคือตอนแรกแบบที่มาวันนี้แบบต้องแบบเตรียมตัวมาแล้วว่าต้องแบบจะต้องชนะแน่
อืม
ครับ
เออ
ๆแต่แบบโอ้โหคือพี่เขายังไงก็แบบไม่ชนะไม่ได้จริงๆ
โอ้บอกแล้วครับความแข็งแกร่งเนี่ยของเด็กผู้ชายคนนี้
คือคราวหน้าผมจะไม่มาแล้ว <laughs> แบบเวลามีคิวรายการนี้ผมจะบอกว่าผมไปต่างประเทศ
เออ เออ เออไม่ไม่เดี๋ยวคราวหน้ามาได้เดี๋ยวพี่โด่งตัดพี่ตูนออกไงให้พี่ตูนพักเพราะพี่ตูนเขาเก่งจริง
เดี๋ยว คราวหน้าเนี่ยก็เอาเป็นมินกับแก้วไง
เฮ้ย
แต่ดูไงถ้ามินไม่กล้าจริงๆอ่ะก็อายอายสาวอ่ะ
ให้แก้วจับคนเดียวก็ได้จริงๆแล้วไม่เป็นไรหรอก
โอ้โห มีงี้ด้วย
เฮ้ยถ้าเกิดพี่เขามาผมกล้าทำ
โอ้
เออก็มินบอกแล้วว่ามินไม่ได้กลัวถูกต้องไหมครับไม่กลัวไม่กลัว
และตอนนี้ครับแก้วอยู่ในสายแล้วสวัสดีแก้วด้วยครับ ช็อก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 รอบสองช็อกรอบสองครับผม
ปีเตอร์ดีกว่าไปที่ปีเตอร์บ้างดีกว่าปีเตอร์เป็นไงบ้างครับวันนี้
ก็กรี๊ดตอนที่ยังไม่โดนครับ
อุ้ยคุณคุณก็โหดมากเลยนะ
คุณ คุณคิดตั้งแต่ยังไม่โดนจนโดนแล้ว
เออ
เอ้ยโดนแล้วผมก็นิ่งนะครับผมแบบ ตั้งสติได้ครับแบบนั่งสมาธิครับผม
แต่ก่อนตั้งเดี๋ยวพี่
พี่พี่ผมม่วงพี่พี่ผมม่วงพี่
ผมนี่ไอ้เส้นอุด้งที่ที่พี่ปีเตอร์จับนี้ใหญ่กว่าไซส์ไซส์ใหญ่กว่าผมอีกนะเนี่ย
เออ ใหญ่ใหญ่ใหญ่มาก
เออไม่แต่ว่านี่นี่ก็กรี๊ดกรี๊ดแตกกันเลยทีเดียวแต่มินนี่เนี่ยนั่งซุดอยู่ด้านหลังเลยนะครับ
คิดแต่ ผมผมเดินไปเรียกเขายังลงไปกิ้งเลยครับผมแค่เดินไปเรียกอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปนี้เราจะมีท่าล้อปีเตอร์แล้วนะครับผม
ท่าอะไรครับ
ปีเตอร์ขอพบพระเยซูแป๊บนึง
อ๋อ เขาต้องสวดมนต์ทำสมาธิก่อน
ขอทำสมาธิก่อน
อ่ะสนุกสนานแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราให้ทั้งสามหนุ่มนะครับฝากถึงผลงานหน่อยดีกว่าแล้วก็รายการที่ให้คุณผู้ชมได้ติดตามครับตอน
ครับ
ครับ
นี้ครับ
รู้ก่อนเลย
อ่านายก่อนเลย
ครับผม
ก็ได้นะ
ทางนี้ก็ยังสั่นอยู่เลย
เอาฝากวันนี้นะครับ วันนี้
ครับ
มาเชิญเลยครับ
มาร์คว่าไงครับ
ครับก็ตอนนี้มาก็มีซิงเกิล
อืม
แมนแมนไปเลย
ครับผม
ตอนนี้ก็ยังไม่มีซิงเกิลใหม่ครับ ตอนกำลังทำอยู่ครับ ก็สำหรับแมนแมนไปเลยก็ เอ็ม วี ก็ทะลุ สาม ล้านวิวแล้ว
อืม
ครับแล้วก็ให้ใครอยากดาวน์โหลดครับเฮ้ยพอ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 ก่อนพอก่อนใครอยากดาวน์โหลดก็ดาวน์โหลดได้ที่ดอกจันสามสามเก้าศูนย์เก้าห้าครับ
อ่าฝากด้วยแล้วกันนะครับ
ปีเตอร์ครับ
ปีเตอร์ครับ
เอ่อสำหรับซิงเกิลแรกของผมนะครับผมเปล่าๆนะครับผมของผมเองนะครับผม
เฮ้ย มีสามคนด้วยเหรอ
เดียว ใช่
สามคน วี อาร์ พี วี อาร์ พี
ก็ วี อาร์ พี นะมีปื้ม วี อาร์ พี แล้วก็ Porsche วี อาร์ พี นะครับผมก็เปล่าๆนะครับผมดูในที่ YouTube นะครับผมก็ตอนนี้เอ่อยอดวิวทะลุ หก ล้านกว่าๆแล้วนะครับผมเอาตบมือสิตบมือ
ติดตามด้วยแล้วกันของ วี อาร์ พี เพลงซิงเกิลปาปาครับ แล้วก็มิสมินครับ ฝากถึงซิงเกิลแล้วก็รายการหน่อยดีกว่า
ครับผมสำหรับซิงเกิลของผมนะครับก็รักเราไปไหนครับผมก็ปล่อยมาได้สักพักแล้วฮะแต่ก็จะมีอีกซิงเกิลตามมาเร็วๆนี้ครับผมแต่ยังใบ้ไม่ได้ว่าเป็นอะไรยังไงครับ
อืม ฝากฝากรายการ
รายการ
ได้ครับผมก็สำหรับรายการการมิติดมันนะครับเอิ่มตอนการมิวิปัสสนานะก็ลง
ติดมัน
YouTube หมดแล้วด้วยนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็มีตอนใหม่ด้วยใช่ไหมครับ on ที่ You Channel เสาร์อาทิตย์แปดโมงเช้าและบ่ายสามโมงเย็นก็ติดตามกันด้วยนะครับ
เอาละครับ
ตอนนี้มีเสื้อแจกอยู่
ใช่ครับ
เสื้ออะไรครับเสื้ออะไร
เป็นเสื้อตัวนี้เลย
กามิติดมันเลยครับ
โอ้วิจริงๆ น่าจะมาให้ทีมพิธีกรเราด้วยเนาะ
ใครอยากได้ก็ไปเข้าไปดูใน
I love kamikaze
ใช่ครับ
เข้าไปดูที่เว็บไซต์ i love kamikaze dot com นะครับ ลองคลิกเข้าไปกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอเลิฟกามิกาเซ่ ดอท คอม วันนี้ขอบคุณนะครับ ทั้ง สาม หนุ่มจากกามิกาเซ่มากครับ ขอบคุณมากครับ
ครับแต่ว่าพี่โด่งครับสำหรับเสื้อการมิติดมันเนี่ยทางรายการเรานะครับ
ครับผม
Play Store เนี่ยมีแจกกันด้วย
แล้วเราติดตาม
กติกาเป็นยังไงติดตามเร็วๆนี้ละกันนะครับ
ใช่แล้วครับ ตอนนี้ต้องขอขอบคุณด้วยครับสำหรับผู้สนับสนุนใจดีของเราในช่วงนี้ครับ ขอบคุณจริงครับ ใหม่ไอซินเลมอนไลม์เลมอนมะนาวดีกว่ามโนครับ
ตอนนี้หนึ่งเพลงครับ จัดให้มาก่อนเลยดีกว่าสำหรับซิงเกิลนี้ ล่าสุดทะลุ สาม ล้านวิวแล้ว
สบายๆ
ต่อไปนี่น่าจะพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นเรื่อยๆแล้วกันครับสำหรับซิงเกิลนี้แมนแมนไปเลยครับ
ถูกต้องแล้ว
ใหม่แฟนต้าไอซี่เลมอนไลม์เลมอนมะนาวดี